กำลังเดินทางกลับบ้าน ใส่น้ำมันรถอยู่เนาะตอนนี้ สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเนาะ กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง เมือบ้านเฮาเนาะ พาน้องอลิสเมือแล้วพี่น้อง นอนหลับ
สบาย มันเย็น
มีจะหมอยอยู่ เปลี่ยนกันอุ้มมา แม่เฒ่าเพิ่นสองคน
แม่เฒ่า
เขาเลยเนาะ
ซื้อนี่ใส่ก่อน เตา
ตามข้างทาง
โอเค
ซื้อเตามาเลย
สบายดีพี่น้อง เมือบ้านแล้ว
เตาต้มน้ำ เตาใหญ่ อันที่ซื้อมาไว้เบิดนะ ลืมเตาก็ลืม อยู่ในตลาดนี่มีก็ว่า เตา อยู่ตลาดดงก็มีเนาะยายเนาะ เตาใหญ่นะ
มันมีแคมทางนี่ก็หลาดไปตลาด
แต่ว่าอยู่บ้านก็พากันเตรียมอิหยังเบิดแล้วพี่น้อง แก่เตียงแก่พื้นออกมาเบิดเลย ผ้าตั้งพออยู่บ่
ตั้ง
ยังบ่ซื้อมาเลยทางร้านเวียดเนี่ย ร้านจีน ได้ไปแล้วนี่นะผ้าตั้ง เมือไปแล้วไปซื้อมาค้ำก็ได้
โอเค
ผ้าตั้งพื้นเท่าใดบ่ ผ้าตั้ง มันมีจักเมตรนะ
สีดำเลย
สีดำมาเลยเนาะ บ่ สีหยังก็ได้ สีดำ
สีดำ
จักเมตร
กว้างเมตร จักเมตร คูณเท่าใด
ใหญ่เลยสี
มันจักเมตรนะ
120,000
ข่อยฮู้อยู่ 120,000 กว้างจักเมตร ยาวจักเมตร
กว้าง 4 ยาว 6
กว้าง
ยาว 6 ยาว เอาพื้นหนึ่งพอบ่ เอามา
กว้าง 4 เอาสอง
เออ เอาพื้นหนึ่ง
พื้นหนึ่งมันละ
เออ เออ มีอยู่ มีอยู่ ลืม
เอาบ่ได้มัดบ่ มันสิบ่ปิวบ่ บ่ได้หาแนวเต็งบ่ บ่ปิวมันลมได๋ ใครแต่มื้อนี้บ่ลมปานใดบ่ หากอยู่นาหากคือสิลมแฮงอยู่ดอกบ้านเฮา และมาฮอดก็คือสิแบบ 12 โมงพู้นแหละพี่น้อง เพื่อสิทางเข้าบ้านเพื่อชีวิต
ไปสาน้ำมันนั่นแหละทางกับบ้านเจ้าของ แบบ เอาไปเยียงนะ ทางกับบ้านเจ้าของชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่า
มื้อนี้วันจันทร์บ่
แม่น
ลอยขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น
จัน
วันที่ 13 3 คืนเนาะ
แม่นซ้ำ
เอิกบ่
ปิดขี้แต่กระจิ้มหน้า กันดื้อ ลืมขาส่งขาแล้ว
บ่มียานะใส่เนาะ วิกนะ เอาบ่ได้เอาเลยเนาะวิกนะเฮ้ย เละเกิดเข้าไปได้ใช่อีกที่เขาทาง
น้ำก็หาอาบอุ่นอาบมื้อละเทื่อ ความสะอาดให้เพิ่น
ใครตลดบ่หลายพี่น้อง
ในช่วง5 โมง 3 โมง
เพิ่นก็แล่นไวขนาดเลย หิวข้าวแล้ว
คนนอนหลับ
กินนม
ไปกินนมสะดุด
จะกิน
กินลูกตื่นแล้วบ่
ใจเลยแหละมองว่า
แม่เฒ่าเพิ่นก็เปลี่ยนกันอุ้ม
ไหว ลุกหน่อยไหม
เริ่มรู้ว่าใกล้สิคลำแบบว่า อยากพี่น้องคิดเห็นหยังก็อยากเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวตั้งเถอะ
ขนาดบ่ทันได้คลำเลยนี่
เอามาพี่มา
มันก็เริ่ม
ให้หมูแหละ
เพื่อนปลุกเนาะ
เคลื่อนที่ให้ตื่น
เคลื่อนที่แล้วคันบ่เคลื่อนที่มันบ่ลุกอันนี้
เปลี่ยนแม่
นอนกลุ่มเลยนี่
บุกกินนมบ่ปลุกบ่ลุกเลย
ปลุกยังบ่อยากลุก
คันได้อุ้มนะจ้างบ่ลูกเดี๋ยวนี้นะ
อันได้อุ้มแล้วบ่อยากลุก
คันได้อุ้มติดมือนะนอนอยู่นะ
อืม คันปรุงแล้วแม่นหายเลย
คันว่างแล้วแม่นไห้เลย
ติดไวคือหยังนี่เลย
ถาวรก็ได้นอนกอดเอานอนเบิดคืนเพิ่นนอนกอด
ลุกสิ กินนมลูก
บ่ยก
อย่ามาเฮ็ดหน้าหยุ่งกินนมอ่ะ กินนมอ่ะ
กินอยู่บ่
มันบีกินนม เอาอะไรก็บีอ่ะ
กระดาษไปใช้ว่ากระดาษจะลุมเพิ่น
กระดาษก็ได้ อยู่ในกล่องอะเด้
เอาไว้เช็ดปาก
ในกล่องในตีนมาซะแล้ว
ผ้าเปียกนั่น อยู่กล่องสีบัวบ่เฮ้ย มีอยู่นะ
บ่อยู่ในนี่นะ ในตีน
เอาออกอะไรมันนะเอาอะไรมันออกก่อน
นี่แต่ตัวกำลังเยอะ
เอาไปครับ เอากายตลาดดงมาแล้วบ่นี่
เจ้าสิเช็ดปากบ่ไปแล้ว
อืม ไอโซนเช็ดปากบ่แจ็ค
ก็เข้าทางบ้านเฮาพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว ฮอดบ้านบ่าวบอยแล้วพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่ง ใกล้ฮอดแล้ว
นิด
อีกนิดนึงอลิสก็นอนพี่น้องเอ้ย
ไอ้เด็กอุ้มน่ะนอนเบิดมื้อก็ได้ ไอ้เด็กอุ้มนะ ติดมือนะ
ได้อันนะ
กินนม
ได้ไออุ่น
ว่าแต่ได้ยินเสียงคนเสียงหยังอยู่ผู้เดียวบ่ได้บาดบ่ได้
คันปรุงแล้วให้เดี๋ยวได้ ชูนไว้ กอดเกิดไว้แล้วมักจั่งซี้
ในแนวแม่พี่น้อง
แล้วก็พันหน้าพันตาเพิ่นเอาไว้
สิมามืออัดหน้าแบบ
อื้อ
อัดหน้าไว้ ถูกหน้าเจ้าของ ถุงมือก็มีแต่ถุงใหญ่ๆบ่
ถุงมือก็ใหญ่
จะหน่อยรุดอีกแล้ว
ได้มาฮุบอันโพมพอห้องเลยเฮ้ย
แม่น บ่ยากดอกหลายคน
บ่แล้ว ผ้าอ้อมผ้าอิหยังนะ
เมื่อฮุบว่าอยู่บ้านบ่
สบมือเดี๋ยวมันจะได้เปลี่ยนใหม่
จะสิมาเอาอยู่บ้าน
สบมือผ้าอ้อม
ไปฮอด
ค่อยซักอยู่ในกระตา
ไปแล่นมาเอา
กินข้าวกินน้ำแล้วพู้นแหละ แต่ว่ามันเหี่ยวอยู่บ่จักนี่กะ
พักแม่นมก็ไง
แม่นมก็
ข้างหงายแล้ว แม่นมก็ข้างหงายแล้ว
เหงาแล้ว
ใครแล้วสิเมารถแล้วนี่
เมารถเลย
เมาบ่
นอนบ่อิ่มเด้
ออกจากรถนี่ชื่อจังหวะ
นอนบ่อิ่ม
แต่เรายังเป็นมิ่งๆ
เมื่อคืนนี้ก็
ว่าจั่วนะออกจากรถ
นอนบ่อิ่มแล้วพี่เนาะ
นอนบ่อิ่มเลย ป้อนนมทุกๆ2 ชั่วโมง
มันอยากเป็นตึงๆในหัวมันบ่
จริงตึงนะหัวมันตึงๆจะ
คือกัน
ตื่นข้างนอกนี่
พึ่ง มันขึ้น
ในหัวมันเป็น เราก็อยากออก
แม่นมก็อยากสลบพี่น้องเอ้ย
มือแต่แม่นมแล้วโชเฟอร์ก็สิตายแล้วนี่
ฮอดแล้วบ้านฉันชุกแล้ว จะมาซิกใหม่ เหลนคนแรก ของครอบครัวพี่น้อง ทั้งเหลนทั้งหลาน บีบเก ทำมือหอดเฮือนหอดชานหันละได้เปิด โอ้ คนอยู่เพียบพี่น้องพุ่น้
มาฮอดแล ว
พุ่นหัวหน้าข่อย ปะเทาบี จอดใช้
จอดหน้านี่แหละ สิเอาร้านหน่อยไปทางไหน
ป้าเด้อ ฝุ่นพากันเตรียมเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมสถานที่เรียบร้อย ใบก่อยว่าซะ
ป๊าดโธ่มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง คุณยายเห็นแล้วบ่
ไม่ใช่ลานน้อยเอาไป
พูนก็จะเอาไปบุญแล้วไหม เขาห่มบุญ
ไม่ใช่เอา
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
บอกแล้ว
ป๊าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
หมอมันปวดหลายเทื่อแล้ว
พอถามีเตรียมถ่าแล้วพี่น้อง
นี่แหละมองอยู่กำแล้วนี่แหละอยู่โลกไอติมนี่
สินอยู่ในลังรถ เนี่ย ในกระเป๋า พี่น้อง ฮอดยามค่ำแล้วเนาะ หนาวหนาวมื้อนี้ใครแต่ว่า
กีบก็จะอยู่ในใจ
อัดไว้เบิดแล้วพี่น้องนี่ มัดอัดไปเบิดเนาะบอยซื้ออันนี้มาปาตังมากับพ่อน้องเมยอัดไว้ให้ทางหลังขัง เราเอาเฮมากวบให้อีก
บ่จุกูจุคนซอยกัน
เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องหลายคนซอยกันเนาะ
ทุกคนซอยกัน
บ่ค่อยสิเฮอนะพี่น้องแต่อื่นๆน้องสาววิน
แต่หลายคนอยู่พี่น้องซอยกันน่ะได้เรื่องเนาะหลายคน
ได้ยินว่าร้านสิลงมาแล้วก็
แต่ว่าพากันตื่นเต้นอึกกระทึกนึกน้องอยู่เฮ็ดหยังก็บ่ถูก
หลายคนแรก
<laughs> นี่
กินน้ำฮ้อนพี่น้องมาฮอดแล้วก็อยู่ไฟ อยู่แบบ โบราณแบบบ้านเฮา
แบบผู้เฒ่าผู้แก่พาอยู่นะพี่น้อง
ต้มเครือยานางแดง
อยู่แบบอยู่ร้อนๆกินน้ำต้มอาบน้ำร้อน
มาทำอีกก็ยังบ่ได้อยู่ฮ้อนเพราะว่า
เพิ่งไปแล้ว
ไปฟังผู้เฒ่านำบ่ได้พี่น้องให้อยู่ฮ้อน ฮ้อนจังได้ไหมมันสิอิหยัง
ไม้มันสิเปื่อยก่อนติด
แม่ก็เลยอยู่อันนี้เนาะ กินน้ำร้อนแล้วก็นอนอยู่นี่อีหละก็นอนเลย
เดี๋ยวพี่น้องข้างไว้ น้องอลิสก็นอนแล้วพี่น้อง นอนนะพูน น้องอลิส
สวัสดีพี่น้อง
มีการหุบแบบเนาะ
นั่งกินปลาข้าวจี่อยู่
นี่แหละพี่น้องก็สิพากันนอนเฝ้ากันอยู่เลยนะเนาะเอาคนน้อยกินนมทุกๆ2ชั่วโมงแต่ว่ากินนมแม่นี่ ชั่วโมงหนึ่งก็ปลุกมากินแล้วพี่น้อง บ่ได้ให้ฮอด2ชั่วโมงเนาะ
ทางก็สิมีเริ่มมีน้ำนมพี่น้อง
แม่น น้ำนมเขายังบ่หลายเด้
ตอนนี้กำลังสิพากันถ่ากินข้าวกัน
คัน
จะนอนกระแตกสวดๆอีกแล้วนี่ หลายคนพี่น้อง
กินข้าวแล้วพุ่นละ
ไปอยู่ ทอดกันผู้ปลาบ่ออยกันมาฮอดแล้วก็บ่ได้พักเลย
ขนของมา
แล่นเวียก
ขนของแล้วก็เกลือหมู
เมื่อเอาอันเครื่องสองรถสามรถ
แต่เนื้ออยู่
ไข่ดอกพี่น้องแล้วแล้ว เฮาเคยแล่นนั่นแล่นนี่แล้วเด้อยู่โรงหมอก็แล่น
ใส่แขนเด้
เอาไว้
นั่นแล่นนี่อยู่แล้วก็บ่ค่อยปานใดเนาะ
กินน้ำ
มื้อแรกน่ะอยู่บ่ได้ปวดขานอนบ่ได้เลย แล่นละย่างหลายแล่นหลาย
ต้องอยู่เลือกนอนเลยเที่ยง แบบเที่ยวลูกนะ
อยู่ไกล
ยันลูกยังเทื่อมไหนกลางคืนได้นอนเด้อจะมาเว้นเด้อ
อิหยัง
ยังย่างหายกลางคืน
ส่วนหลายก็ กลางเว็นแหล้วได้นอน กลางคืนนี่บ่ได้นอนอยู่แล้ว
แวะกินข้าวไหม
เพราะว่าได้เอานมให้กินทุกชั่วโมง2ชั่วโมงเด้ ส่วนหลายก็ได้นอนกลางเว็นเปลี่ยนกันญาติพี่น้อง
เดี๋ยวเขา ให้บ่าวออกไปกินข้าวจังสิ เอาลูกเอาเพิ่นลูกเพิ่นนอนเนาะ นี่แหละพี่น้องมาฮอดจ้ะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เป็นกำลังใจ
ฝาก เป็นกำลังใจให้แม่ปุ้งนะพี่น้อง
แม่ลูกอ่อนเด้อ แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกเอ้ย แม่ลูกอ่อนพี่น้องเนาะ
มาเขาก็จับอาบน้ำเลยจังแม่นหยังพี่น้อง
ไปแล้วสบายดี
สบายดี
ลูกสาวสบอยก็นอนแล้วพี่น้อง จักหน่อยพุ่นละกินข้าวแล้วจะสิให้กินนมอีก นมแม่กำลังเริ่มมาเนาะ สลอยมันก็กินน้ำร้อน